ครับ สวัสดีครับ kafaak น้อยย่อยข่าววันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้ดึกนิดหน่อยนะครับ ผมเพิ่งตื่นมานะครับ แล้วก็เอ้ย ยังไม่ทำ kafaak น้อยย่อยข่าวเลย ตอนนี้น่าจะราวๆตีสามสี่สิบนาทีนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ข่าว it ที่ผ่านมามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ อันดับที่หนึ่งเลยขอไปที่เรื่องราวของ Security ก่อนเลยนะครับ Malware ปลอมตัวเป็น Adobe Flash นะครับ ตัว Installer ของ Adobe Flash เพื่อหวังผลว่าติดตั้งไปแล้วนะฮะ จะไปปิดตัว ฟีเจอร์ของ Anti-malware ของ Mac OSX ครับผม ซึ่งจะเข้าไปปิดระบบ Automatic Update ของ XProtect Updater นะฮะ ซึ่งเป็นตัวอัปเดตการป้องกัน malware นะครับ เวลาที่มี malware ใหม่ๆเข้ามาเนี่ย Mac เขาก็จะไป ดาวน์โหลดนะครับ ตัว definition สามารถตรวจจับได้นะครับว่า
แล้วก็จะชัด
เฮ้ย เนี่ย มันเป็น malware นะ ไม่ให้ติดตั้ง แต่เจ้าโทรจันที่ชื่อว่า flashback นะครับ .a นะครับ จริงๆมี .b .c ด้วยเป็น variant ของมันนะครับ ก็จะเข้าไป ทำการปิดระบบตัวนี้นะครับ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดมี malware ตัวอื่นเข้ามานะครับ ตัว Mac ก็จะไม่สามารถอัปเดตให้รู้จักได้แล้ว การติดตั้งก็จะประสบความสำเร็จฮะ ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่ซื้อเครื่อง Mac นะครับ แล้วพวกบริษัทห้างร้านต่างๆ พนักงานจะบอกว่า โอ้ Mac ไม่มีไวรัสนะครับ ใช่ฮะ มันคงไม่มีไวรัสแล้วครับ แต่โทรจันเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับ พวกไวรัสเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยฮะเขาเรียกกันว่า malware แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ไวรัสอย่างเดียวนะฮะ มันมี worm นะครับ หนอนอินเทอร์เน็ตนะครับ มันมีโทรจันนะครับที่คอยเข้ามาเป็นประตูหลังให้กับคนอื่นๆนะครับ เข้ามาแอบล้วงข้อมูลเราไป แอบติดตั้งโปรแกรมเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะฮะ ฉะนั้นที่บอกว่าไม่มีไวรัสเนี่ยอย่าไปเชื่อถืออะไรมากนะครับ ทุกระบบปฏิบัติการมีไวรัสได้ด้วยกันทั้งนั้นแหละ เพียงแต่ว่าจะมีคนเขียนขึ้นมาหรือเปล่าเท่านั้น และตอนนี้เนี่ยเครื่อง Mac เองนะครับ ก็มียอดขายที่สูงขึ้นมากๆ มีการเติบโตที่สูงมากๆ จนพวกผู้ไม่หวังดีทั้งหลายแหล่ แฮกเกอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ต่างให้ความสนใจคิดว่านี่แหละคือแหล่งทำเงินก้อนใหม่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ใช้ Mac มี mindset หรือว่าความคิดฝังหัวมีกระบวนทัศน์ฝังหัวเอาไว้นะว่า เฮ้ย Mac ไม่มีไวรัส นะครับ แล้วก็จะไม่ได้ลงติดตั้ง แอนตี้ไวรัสอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องเตือนเตือนเอาไว้นะฮะ เปลี่ยนจาก Mac โอ เอส ครับ ไปดูที่ Windows บ้างนะครับ ผู้บริหารของ Intel ฮะ มาบอกว่าตัว Ultrabook ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปไม่นานในประเทศไทยก็เพิ่งจะเปิดตัว Ultrabook เอ่อ Acer Aspire เอส ทรี ไปนะครับ แล้วก็ ASUS เองเนี่ยก็มีตัว Ultrabook ของตัวเองก็มาแล้วเหมือนกันนะฮะ ผู้บริหารของ Intel ก็บอกว่าสำหรับ Ultrabook แล้วนะครับ ปีหน้าเนี่ยน่าจะได้เจอกันแน่ Windows แปด ครับผม Windows ระบบปฏิบัติการ Windows ตัวใหม่ล่าสุดซึ่ง Microsoft เพิ่งจะเปิดให้ดาวน์โหลดตัว Developer Preview ซึ่งเป็น Preview จริงๆนะ แล้วก็kafaak น้อยย่อยข่าวเองเนี่ยก็เคยพูดถึงไปแล้ว เอามา Preview ให้ดูไปกันแล้วนะครับ ตอนนี้ Microsoft ยังไม่เปิดเผยนะฮะ มีคนขอไปแล้วว่าถามว่า เอ้ย แล้วเมื่อไหร่ Windows แปด จะออกวางจำหน่ายนะครับ Microsoft เองก็ยังไม่เปิดเผยว่า เอ๊ะ จะเป็นวันไหนกันแน่ แต่ว่าผู้บริหาร Intel บอกว่าปีหน้าได้เจอกันแน่นอน เอ๊ะ หรือผู้บริหาร Intel จะหน้าแหกไหมครับ ถ้าเกิดว่า Microsoft อยู่ๆ บอกว่าไม่จำหน่ายแล้วปี สองพันสิบสอง กลัวโลกแตกไปจำหน่ายปี สองพันสิบสาม ดีกว่า เอ เมื่อวานนี้นะครับ กาฝากน้อยย่อยข่าวได้นำเสนอข่าวไปแล้วว่า Google จับมือกับ Samsung นะครับ เปิดตัว Google Nexus ซึ่งเป็นตัว Nexus ตัวใหม่นะครับของ Google ซึ่งสเปค โอ้โหหรูเลิศอลังการมากเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มามี ข้อสงสัยกันอีกแล้วว่า เอ๊ะ แล้วใช้ Samsung เป็นคนผลิตเนี่ย ช่วงนี้ก็ Samsung ก็มีปัญหากุ๊กกิ๊ก เรื่องของสิทธิบัตรนะครับ กับ Apple อยู่แล้วเจ้า Next เอ่อ Google Nexus นี้จะมีปัญหาเรื่องนี้เรื่องสิทธิบัตรกับ Apple หรือไม่นะครับ ซึ่ง ชินจองควินนะครับ ซึ่งเป็น Mobile President ของ Samsung เปิดเผยมาเรียบร้อยนะครับ ว่าการออกแบบตัว Google Nexus นั้นนะครับ คิดถึงเขาเรียกว่า put in mind นะครับ keep in mind เนี่ยนะว่า เฮ้ย ตัวเราเนี่ย Samsung เนี่ยมีปัญหากับ Apple เรื่องนี้อยู่ ฉะนั้นเวลาเราจะออกแบบให้กับ Google นะฮะก็ต้องคิดเผื่อเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ Google Nexus จะปลอดภัยไร้ปัญหาเรื่องของสิทธิบัตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนจริงหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป Apple อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้ต้องสกัดดาวรุ่งสกัดขากัดขาไว้ก่อนนะมันดีอะไรเงี้ยก็อาจจะหาเรื่องฟ้องกันจนได้ในที่สุดนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้ฟ้องเรื่องดีไซน์เพราะดีไซน์เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ใกล้เคียงกับตัว iPhone แล้วนะครับ ทั้ง ยู ไอ ทั้งอะไรทั้งหลายทั้งหลายแหล่แต่แหมถ้าคนเราจะหาเรื่องนะครับ มันก็หาได้ทุกเรื่องแหละ ข่าวต่อมานะครับ อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับ ผู้ที่ มีแกดเจ็ตในหัวใจฮะอย่างเช่นผมเป็นต้นนะครับ เพราะว่าผู้ผลิตแร่ธาตุหายากในประเทศจีนนะครับจะหยุดการผลิต ชั่วคราวฮะเพราะหวังว่าจะให้ราคามันขึ้นครับเนื่องจากว่า อันนี้อ่านชื่อ เป่าตูเหรอไม่แน่ใจนะฮะเป่าตูสตีลนะครับผู้ผลิตแร่ธาตุหายากนะครับหรือที่เรียกว่า rare earth นะครับรายใหญ่ในประเทศจีนเปิดเผยออกมาว่าจะหยุดการผลิตแร่ธาตุนี้นะถามว่าทำไมเพราะว่าช่วงนี้ราคามันตกเหลือเกินนะครับเห็นว่า สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชียวในสำหรับบางแร่ธาตุนะครับ ก็เลยต้องปรับเรียกใช้คำว่าปรับสมดุลราคาระหว่างอุปสงค์และอุปทานโอ้โหฟังดูโคตรเท่อะนะฮะซึ่งนักวิเคราะห์คาดการณ์กันว่านะครับช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับชาติตะวันตกนั้นก็งอนแงนงอนแงนตึงเครียดกันค่อนข้างพอสมควรนะครับการทำเช่นนี้เนี่ยซึ่งจะส่งผลกระทบต่อผลฐานการผลิตแกดเจิตต่างๆนะครับเพราะเป็นแร่ธาตุที่ต้องใช้ในพวกแกดเจิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่าพวก พี ซี โน้ตบุ๊กทั้งหลายแหล่ ก็จะส่งผลให้ราคามันขึ้นแน่นอนเศรษฐกิจยุโรปตอนนี้อเมริกาตอนนี้ก็แหมก็รู้กันอยู่นะครับว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ยังดีอยู่ก็คือพวกอุตสาหกรรม it พวกแกดเจิตพวกนี้เพราะว่าทำออกมาทีไรขายดิบขายดีกันเหลือเกินนะครับแต่ว่าการทำเช่นนี้เนี่ยจะส่งผลให้ราคาขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐกับยุโรปนี่ก็อาจจะแบบอืมนะได้รับผลกระทบบ้างไม่มากก็น้อย ข่าวต่อมาครับมีการพูดกันว่านะฮะ Samsung เฉือนเอาชนะ Apple ในการส่งมอบสมาร์ทโฟนแล้วนะครับเมื่อการปิดไตรมาสในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเพราะว่า Apple เนี่ยเปิดเผยตัวเลขออกมาแล้วว่ามีการส่งมอบตัว iPhone นะครับไปที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเครื่องนะครับโอ้เยอะชิบหายเลยนะฮะแล้วโนเกียก็บอกว่าอยู่ที่ สิบหกจุดแปด ล้านนะครับผมก็ยังสงสัยว่าโนเกียพูดถึงสมาร์ทโฟนหรือว่าสิ่งเทียมสมาร์ทโฟนอยู่นะฮะส่วน Samsung นะครับยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขแต่ว่า มีผู้ใกล้ชิดนะเขาเรียกผู้ใกล้ชิดอยู่ในวงการนะครับบอกว่า ยี่สิบ ล้านเว้ยยี่สิบ ล้านอ่ะฉะนั้นถ้าเป็น ยี่สิบ ล้านจริงนะครับก็หมายความว่า Samsung จะเอาชนะ Apple ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเกือบสามล้านเครื่องเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูตัวเลขมีการมี นักวิเคราะห์นะ จาก Strategy Analytics นะครับบอกว่านี่เลยนะฮะถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยสมาร์ทโฟน shipment ในไตรมาสที่สองคือก่อนหน้าที่จะปิดตัว ในเดือนกันยานะครับในเดือนกันยานี่ เขาบอกว่า Samsung มีการส่งมอบนะครับมีส่วนแบ่งตลาดส่งมอบอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่า Nokia สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นรอง Apple สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่นิดเดียวครับผมส่วนถ้าเกิดมองในภาพรวมนะครับเขาเรียก handset market share ก็คือว่าภาพรวมของสมาร์ทโฟนตลาดมือถือทั้งหมดนะครับไม่รวมแค่สมาร์ทโฟนเนี่ยจะสเกล Apple มีส่วนแบ่งอยู่แค่ประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สองนะครับแต่ว่า Nokia มีอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Samsung ตามมาติดๆที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับตอนนี้ Samsung อาจจะกลายเป็นผู้ผลิตนะครับสมาร์ทโฟนและโทรศัพท์มือถืออันดับหนึ่งของโลกก็ได้ใครจะรู้ ปิดท้ายด้วยข่าวจาก Toshiba ครับผมถ้าใครคิดว่า จอ Retina Display นะแม่งเจ๋งอะ คือ ตัว พี พี ไอ หรือว่า Pixel per Inch ของ Retina Display Apple บอกว่าโคตรเจ๋งสุดแล้ว สามร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ นะครับซึ่งเป็นความละเอียดสุดกริบเลยนะครับบนจอ สามจุดห้า นิ้ว Toshiba บอกว่าไม่มีปัญหาครับจอ แอล ซี ดี หก นิ้วหรือจริงๆคือ หกจุดหนึ่ง นิ้วของเขาเนี่ยนะครับมีความละเอียดสูงมากเลยครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซลเลยฮะซึ่งความละเอียดระดับนี้นะก็ต้องบอกว่า สุดยอดนะเพราะว่าจอที่ระดับ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะแต่นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย กันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย ตัว พี พี ไอ นะครับ Pixel per inch อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด พี พี ไอ กันเลยทีเดียวนะครับ Toshiba ก็กะว่าจะเอาไป อวดโฉมให้ในงาน เอฟ พี ดี International นะครับ สองพันสิบเอ็ด ที่โยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่นครับแต่ตอนนี้ถามว่าจะมีพร้อมวางจำหน่ายแบบ commercial เมื่อไหร่นะครับก็ยังตอบไม่ได้ครับยังไม่มีข่าวคราวเรื่องนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆมันก็เป็นข่าวดีสำหรับแวดวงการอุปกรณ์พกพานะครับเพราะว่าหน้าจอความละเอียดสูงๆนี่ก็มีกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับหรืออาจไม่แน่นะถ้าเกิดว่า Toshiba ทำได้ขนาดนี้เนี่ย Apple อาจจะเลือกเอาจอของ Toshiba มาใช้บนตัว iPad ใหม่ก็ได้นะครับแล้ว iPad ก็จะมีความละเอียดโคตรสูง แต่ที่แน่ๆนะครับ เกือบจะไก่โหแล้วนะฮะตอนนี้ตีสามห้าสิบสองนาทีตามเวลาของผมนะครับ ก็ได้เวลาที่จะต้องลาจากกันไปแล้วนะ ผมขอแอบไปงีบต่อดีกว่านะครับ ส่วนใครที่ยังอยากจะคุยกันก็ไม่มีปัญหาครับ มาที่ twitter dot com slash kafaak mention กันเข้ามาได้นะครับ ใครที่ใช้ Facebook ไม่ต้องห่วงกดไลค์กันเข้าไปเลยครับ facebook dot com slash kafaak blog นะสำหรับ Google Plus ก็ทักกันได้นะครับ เพิ่มของแวดวงก่อนซี่ที่ g plus dot am slash kafaak ครับ แล้วบล็อกของผมครับที่ kafaak dot wordpress dot com ครับ แต่สำหรับวันนี้ขอปิดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะหนีไปนอนแล้วตาจะหลับอยู่แล้วนะครับราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีทุกท่านครับผม